อ๋อ ที่รัก ใครกันน่ะ
เธอเป็นใคร
ฉันเป็นภรรยาเขา
วิกเตอร์
วิกตอเรียเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยังไม่เข้าใจนะคือตัวตายแล้วดูสิ
ฮอปสกอช
เออเออไม่ไม่วิกตอเรีย
คุณโกหกฉัน เพื่อที่จะกลับไปหาผู้หญิงคนอื่น
ไม่เข้าใจเลยไงคุณนั่นแหละคือผู้หญิงอื่น
ไม่คุณแต่งงานกับฉัน เธอเป็นผู้หญิงอื่น
เธอมีเหตุผล
ฉันนึกว่า ฉันนึกว่ามันจะเป็นไปได้ด้วยดี
นี่ ผมขอโทษแต่ แต่นี่มันเป็นไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ เพราะตาของฉันใช่ไหม
เปล่า ตาของคุณ น่ารัก ฟังนะ มันเป็นเพราะความแตกต่างของสถานะคือใครจะรู้ แต่เราแตกต่างกันเกินไป ยังคุณตายแล้ว
คุณควรจะคิดเรื่องนั้นก่อนที่คุณจะขอให้ฉันแต่งงานด้วย
ทำไมคุณไม่เข้าใจมันเป็นความผิดพลาดผมไม่มีวันแต่งงานกับคุณ
กุหลาบสำหรับรักนิรันดร์ ลิลลี่เพื่อความหวาน ดอกยิปโซ
ทำไมเศร้าจังเลย
เขาอาจพูดถูก บางทีเราอาจต่างกันเกินไป
บางทีเขาน่าจะตรวจหัวสมองซะบ้าง อุ้ย ฉันทำให้ได้
ใช่บางทีก็ควรจะอยู่กับเธอเจ้าสาวคนเป็น แก้มสีกุหลาบกับหัวใจที่ยังเต้น
เอ้ยผู้หญิงพวกนั้นไม่มีค่าหรอก เธอมีค่ามากกว่านั้นเธอน่ะมีเธอน่ะมีเธอน่ะมีความน่ารักในตัวเองจะตายไป
สิ่งที่แม่หญิงเอวบางร่างน้อยมีเธอสิมีเป็นสองเท่า
แค่ยิ้มเธอก็งามเกินเปรียบจนเทียบไม่ได้แม่เงา
แต่หัวใจหล่อนเต้น
สำคัญผิดกันอยู่เห็นเห็น
เกินความจริง
เกินพอดีหากว่าเขารู้จักเธอนี้อย่างพวกเรา
แถมที่นิ้วใหญ่ตัวกระจิ๋วไม่ได้ใส่แหวนของเขาไว้
แค่เปียโนก็ยังเล่นไม่เป็นไม่ร้องไม่เต้นความแตกต่างยังห่างไกล
แต่ว่าหล่อนหายใจ
แล้วไงสำคัญตรงไหน
เกินความจริง
เกินพอดีถ้าเขาแค่เพียงได้เห็นความโดดเด่นที่เธอมีหากว่าเขารู้จักเธอนี้อย่างพวกเรา
ถ้ามือฉันนั้นโดนเปลวเทียนไม่รู้สึกเจ็บสักนิด แต่ถ้านิ้วถูกคมใบมีดก็คงไม่ต่าง และก็รู้หล่อนยังหัวใจเต้นไม่ใช่พี่อย่างที่ฉันเป็น แต่ว่าความเจ็บปวดข้างใน จะว่ามันไม่จริงหรือไร และก็ยังดูเหมือนฉันมีน้ำตาให้ไหล
สิ่งเดียวที่ดูเป็นสิ่งดีจากสาวสุดอ่อนแอนนี้คือหล่อนมีชีวิต
เกินความจริงไป
เกินพอดี
ใครก็รู้ว่าเป็นเพียงแค่สภาวะที่ไม่เที่ยงและไม่ช้าก็คงเลี่ยงไม่พ้นชะตาจนได้
แล้วไง
สำคัญตรงไหน
เกินความจริงไป
เกินพอดี
ถ้าเขาแค่เพียงได้เห็นความโดดเด่นที่เธอมีหากว่าเขารู้จักเธอนี้อย่างพวกเรา
ถ้ามือฉันนั้นโดนเปลวเทียนไม่รู้สึกเจ็บสักนิด และจะหนาวจะร้อนก็คิดว่าคงไม่ต่าง แต่ยังรู้ว่าใจทุกระทม อาจไม่เต้นแต่ใหญ่ถึงตรอมตรมและจะความเจ็บปวดข้างใน จะว่ามันไม่จริงหรือไร ก็ตายไปแล้วนี่นะ แต่ก็ยังดูเหมือนฉันมีน้ำตาให้ไหล
จริงนะคะคุณแม่ วิกเตอร์แต่งงานกับผู้หญิงที่ตายแล้ว หนูเห็นเธอ ซากศพ ยืนอยู่ตรงนี้กับวิกเตอร์
วิกเตอร์เข้ามาได้ดีเหรอ
หนูต้องช่วยเขานะคะ
เสียศักดิ์ศรี
โอ้ มานั่งเก้าอี้มาที่รัก ตัวเธอสั่นอย่างกับลูกนก เดี๋ยวฮิวเดย์จะเอาผ้ามาให้ห่ม
เอาเสื้อคนบ้าให้ดีกว่าเธอเสียสติไปแล้ว มาฮิลเดการ์ด เฟนิสมานอนเดี๋ยวนี้นะ
นี่มันเรื่องอะไรกัน ใครนะมาเรียกยามดึกดื่น คุณเอเวอร์กรอด มาทำอะไรที่นี่เธอควรจะอยู่บ้านร้องไห้จนหมดแรง
บาทหลวงกอเวล หนูต้องถามอะไรบางอย่าง
นี่มันเป็นเรื่องไม่ปกติ
ได้โปรดช่วยกรุณาด้วยท่านเป็นคนเดียวเท่านั้นในหมู่บ้านนี้ที่รู้ว่าอะไรคอยเราอยู่ที่หลุมศพนะคะ
คำถามที่น่ากลัวจากว่าที่เจ้าสาว
น่ากลัวจะเป็นเจ้าสาวค่ะ สิ่งที่หนูจำเป็นจะต้องรู้ คนเป็นแต่งงานกับคนตายได้ไหมคะ
นี่เธอกำลังพูดเรื่องอะไร
ได้โปรดวิกเตอร์ค่ะเขาแต่งงานกับซากศพ เขามีเจ้าสาวแล้วนะคะ มันจะต้องมีวิธีแก้ไขสิ่งที่เขาทำลงไปค่ะ
อืม ฉันเชื่อว่าฉันรู้ว่าทำยังไง มากับฉัน
วิกตอเรียเสื้อรัดทรงอยู่ไหน
เธอพูดไม่รู้เรื่องล่ามแต่เรื่องพูดผีปีศาจสงสัยว่าคงเป็นบ้าไปแล้ว
มันไม่จริงปล่อยหนูนะปล่อยหนูนะ
ขอบคุณบาทหลวงกอสเวลต้องขอขอบคุณท่านอย่างสูง เอาตัวไปที่ห้อง
ไม่หนูพูดเรื่องจริงนะ หนูต้องช่วยวิกเตอร์ค่ะ เห็นอากาศใช่ที่หนูพูดใช่ไหมคุณแม่คุณพ่อได้โปรด
ล็อกประตูและลูกกรงหน้าต่างคอยดูอย่าให้เธอหนีออกไปได้อีก
เราต้องช่วยเขานะโอ้ปล่อยหนูไปปล่อยหนูไป
ไม่ได้อับอายขายหน้าไม่หยุดหย่อน อีกสักกี่ปีกันนะกว่าเราจะกลับเข้าวงสังคมได้อีกจะทำยังไงดี
เราก็จะเดินหน้าต่อไปมีหรือไม่มีวินเซนต์
วิกเตอร์
เหมือนกันนั่นแหละ
การที่เจ้าหนุ่มนั่นกล้าทิ้งขว้างหญิงสาวอย่างวิกตอเรียเป็นการก่ออาชญากรรมชัดๆรู้ไหมถ้าหากฉันได้ลูกสาวของคุณไว้ในอ้อมแขนแล้วก็ฉันจะทุ่มเทความร่ำรวยและเกียรติยศให้กับเธอ
เลดี้ภรรยาของคุณจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีมาก
โปรดทราบผมยังไม่แต่งงาน ผมเคยรับมั่นเมื่อหลายปีก่อน แต่โศกนาฏกรรมพรากเจ้าสาวผมไป ผมต้องอยู่โดยลำพัง สมบัติก็ไร้ค่า
โอ้
ข่าวที่ดีเลิศวิกตอเรียเรายังคงมีงานแต่งงานอยู่
เจอเขาแล้วเหรอ
เร็วเข้าลูกรักญาติญาติของเรากำลังใกล้จะมาถึงแล้วเราต้องจัดการให้ลูกดูสวยพอสำหรับลอร์ดบากิส
ลอร์ดบาคิส
เขาจะเป็นสามีที่ดี
ใช่นับเป็นความบังเอิญที่โชคดียิ่งนัก
เป็นโอกาสที่ดียิ่งไปกว่าเดิม
แต่หนูไม่ได้รักเขา แม่จะมาบังคับหนูไม่ได้นะ
เราต้องทำ
ได้โปรดหนูขอเถอะค่ะมันต้องมีทางออกอื่นสิ
หากลูกไม่แต่งงานกับลอร์ด